อ่าสวัสดีครับ ก็ หลังจากที่ผมล้อมพื้นที่ตรงนี้ นะเพื่อเป็นที่อนุบาลกบก่อน นะเดี๋ยวเราก็จะมาปล่อยกบ นะ อยู่บริเวณตรงนี้แหละอ่าตอนนี้ กบยังอายุ เล็กอยู่นะคือ คือเพิ่งจะ ตัวน้อยๆนะเดี๋ยวเราก็จะมา ปล่อย ให้เขาอยู่บริเวณในนี้ให้เขาโตให้เขาโต ประมาณสักเลี้ยงตรงนี้สักเดือนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดพื้นที่ให้เขาไปทั่วหนึ่งทั่วบริเวณเลย นะครับ ก็ ปล่อย ปล่อยทั้งหมด นะทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดก็คือ สองพัน ตัว นะครับ แต่ก็จะ มีตายอยู่หรอกเพราะว่ามันยังตัวเล็กมันทับกัน อ๋อข้างล่างข้างนอกมีอยู่ ผักตบ นะครับ อ่ะมาดูกันใกล้ๆ นะฮะ ก็จะมีตายอยู่ไม่เป็นไรตัวไหนตายก็จะเป็นอาหารของตัวที่ ยังไม่ตาย นะอันนี้ถุงหนึ่งห้าร้อยตัว นะมันก็จะตายอยู่หรอกประมาณสักสิบ สิบตัวได้อยู่ ก็ปล่อยมันไปนะเดี๋ยวเราก็จะเอาอาหาร อาหารมาให้ตรงนี้ อ่าจริงๆผ้าตรงนี้มันก็ไม่สามารถที่จะกันอะไรได้มากมายหรอกนะ แต่ว่าก็ให้มันแคบที่สุดนะเพราะว่าถ้ามันกว้างเกินเนี่ยเวลาเราให้อาหารเนี่ยมันมาไม่ถึง อ่ะแล้วเราก็ให้อาหารมันไม่ทั่ว อ่ากบเนี่ยมันมันจะมีเล็บเนาะอย่างเงี้ยมันก็จะปีนตาข่ายขึ้นได้ นะถ้าจะไม่ให้ขึ้นได้ก็ต้องเป็นกระเบื้องอย่างเงี้ยล้อมมีเลย นะมันจะโอเคเลยนะครับ หนึ่งพันตัว หนึ่งพันห้าร้อยตัว นะ แล้วก็ สองพัน อันนี้พี่เขาก็ให้ แหนแดงกับ ผักตบ ชวามาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ อ่ะ โยนในนี้แหละ ตอนนี้เขาก็ยัง ไม่คุ้นสถานที่นะ เขาก็จะยังมึนๆกันอยู่ นะเดี๋ยวเราก็จะจัด อันนี้ให้เขาอันนี้ก็เป็นบ่อเมื่อกี้ ผมขุด นะเดี๋ยวเราเอาแหนแดงกับ ผักตบ นะ แหนแดง เอ่อเขาบอกเป็นอะไรนะไมโครฟิลล่าใช่ไหม แหนแดงเนี่ย พันพันสายพันธุ์มันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ข้างนอก ข้างนอกมันจะกว้าง นะครับแต่ข้างนอกอะปลามันยังตัวเล็กอยู่มันยังกินไม่หมดหรอกนะ ข้างนอกก็จะมี โอ้โอ ถ้าปลากินไม่หมดเดี๋ยวมันก็จะขยายกระจายเต็มตรงเนี้ย นะ ในนี้ก็จะมีปลาตะเพียนปลาช่อน ผมเห็นมีปลาลูกคอกอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติรวมๆกันไป พอดีผมไม่ได้ <coughs> ไม่ได้หยิบอาหารมาให้ให้กบด้วยนะฮะ <coughs> กบก็จะกินอาหาร อาหารปลาดุกเล็ก พอดีผมมี อาหารปลา อยู่นะครับอาหารปลาดุกเล็กผมมีอยู่ เดี๋ยวเราก็จะ เอามาโรย นะตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ย นะที่ที่เราปล่อยเนี่ยเนี่ย มันก็จะมีตายเห็นไหมมีตายอยู่หลายตัว แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะหยิบหยิบลงไปในน้ำนะครับเป็นอาหารปลาช่อนเป็นอาหารปลานิลไป หรือว่าตัวมันเองก็จะกินกันเองนั่นแหละ เพราะว่ากบมันเป็นสัตว์กินเนื้ออยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆ นะว่ามันโตขนาดไหนแล้วนะ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ